22 กุมภาพันธ์ 2568
อ่อนไหวไรมานยาเป็นทงละอยู่ละฟงละกันละคาละกวนละจากไหน ละปีขมละจึงหักด้วยลิ้มลมป่าเอาไว้ไปละแม่เตือแม่ชักรู้มาจากใจอารวมตัวใจใหญ่ได้แบบนี้ จะอ่อนไหวไรมานยาเป็นทงละอยู่ละฟงละกันละคาละกวนละจากไหน ละปีขมละจึงหักด้วยลิ้มลมมาละไว้ไปละแม่เตือแม่ชักรู้มาจากไหนอารวมตัวใจใหญ่ได้แบบนี้ ช่วงนี้โยกมาโยกมา มาเฮ้ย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  ขอบคุณครับ
ขอบคุณด้วยนะครับสำหรับรอบนี้กันด้วยนั่นเองนะครับเป็นอีกรอบหนึ่งเบรกด้วยกันนะครับสำหรับช่วงแรกๆกันนั่นเองนะครับนะก็เราเรียกว่าอย่างที่ทราบก็ดีอยู่แล้วไม่มีการจำหน่ายจ่ายบัตรจ่ายตั๋วใดๆอยู่แล้วนะสำหรับค่ำคืนนี้กันนะครับมีเพียงพุ่มปัจจัยเพราะนั้นรอบหนึ่งเรียกว่าจัดกันแบบยาวๆจัดให้แบบเต็มอิ่มกันเลยทีเดียวแล้วกันนะในแต่รอบแต่ละเบรกด้วยนั่นเองนะครับแล้วก็สำหรับช่วงนี้เราเปิดทุกท่านได้เรียกว่าแนะนำบทเพลงกันขึ้นมาได้เรื่อยๆแล้วนะสำหรับค่ำคืนนี้กันด้วยนะครับเดี๋ยวเรียกว่าจัดกันไปเรื่อยๆแล้วกันกับพวกเราด้วยนะครับเมื่อสักครู่นี้มีแนะนำกันมาด้วยกับทางด้านของสารวัตรรำวงกันด้วย
ครับผม ครับ ครับผม ครับ ว้าว
นะครับแนะนำกันมายังไงเดี๋ยวจัดให้แล้วกันนะครับในรอบตรงนี้ด้วยแล้วกันนะครับเรียกว่าเน้นหนักกับทางด้านของลูกทุ่งย้อนยุคกันไป
ย้อนยุค
นะครับในเบรกตรงนี้กันก่อนแล้วกันนะก่อนที่เราจะขยับสเต็ปกันนะครับแนวของร่วมสมัยนี้มีแนะนำมาแล้วเหมือนกันนะ
ครับ ครับผม ครับยังไงฮะ
หักคอยเท่งหักคอยเท่ง
โอ้โหกำลังฮิตเลยเพลงนี้
กำลังฮิตเลยแนะนำกันมาแล้วยังไงสักครู่แล้วกันนะหรือว่าทางด้านของ
ครับ
ยิ่งยาวยิ่งรอยด้วย
ครับ
นะครับยังไงเดี๋ยวอดใจรอสักครู่แล้วกันนะพอดีเดี๋ยวรอบนี้ขออนุญาตจัดย้อนยุคให้อีกสักหนึ่งเบรกก่อนแล้วกันนะครับไปกับทางด้านของทางรำวงสามช่ากันไปเรื่อยๆนะครับนะกับพวกเราบางเพชรกันนั่นเองนะฮะช่วงนี้พร้อมกันอยู่แล้วสำหรับทุกท่านนะครับร่วมสนุกต่อเนื่องกันเลยแล้วกันนะครับในเบรกนี้กับแนวลูกทุ่งย้อนยุคกันครับ
ครับ
โอ้ โอ้ แล้วกันโอ้ย